สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลังเลิกงานวันจันทร์นะคะ ผมจะพาทุกคนมา นี่ค่ะ ตัด แมงลักนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ แมงลักที่ผมได้ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ เราจะตัดแมงลักไป เก็บไว้ไปถนอมอาหาร เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะทุกคน นี่ค่ะ กินไม่ทันแล้วค่ะ กินยังไงก็กินไม่ทันแล้วค่ะทุกคน ก็จะใช้วิธีแบบ ตัดแล้วก็ไปเก็บแพ็คแล้วก็แช่ช่องแข็งนะคะ นี่ค่ะ โหระพาผมก็ได้เก็บไว้บ้างแล้ว กะเพราก็เหมือนกันนะคะทุกคน ที่คลิปที่ผ่านมากะเพราที่ผมได้ทำให้ดูนะคะ สดมากเลยค่ะ เอาออกมาทำกับข้าวดูแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดแมงลักก่อนนะคะทุกคน จะใช้กรรไกรอันนี้ก็ตัด อันนั้นมันร้อง นี่นะคะ ผมก็จะตัดไว้ให้เขาพอมี จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ผมก็จะตัดช่วงนี้ ช่วงข้อต่อนี้ ก็คือจะตัดแค่ยอดใหญ่ๆออกก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัดเขาเรื่อยๆ นี่มันก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกยังไง แต่งสาวให้เขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่แก่เร็วอะค่ะ ต้นเขาจะได้ไม่แก่เร็วนะคะ ดูสิคะทุกคน อันนี้กระถางหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะเห็นปะ นี่กระถางหนึ่งนะคะ แมงลักค่ะ สวยอวบมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำไว้นึ่งใส่ปลานะคะ ไว้แกงลาวก็ได้นะคะ มาตัดกันต่อเลยค่ะ นี่กระถางนี้ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขยับกระถาง ค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่ เพราะว่ามัวแต่ ทั้งวิ่งทำงานแล้วก็วิ่ง พาแฟนไปหาหมอนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ทุกอย่างก็เลย ประมาณเนี้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นนี้ใหญ่มากแล้ว บุ๋มไม่มีเวลากินเขานะคะ บางที เห็นแฟนไม่ค่อยสบายเราก็ไม่หิวข้าวไปด้วยประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ เก็บอะไรไปกิน เขาก็จะ ออกดอกแล้วเขาก็จะแก่นะคะ แล้วเขาก็จะไม่สวย เราก็ต้องรีบ ตัดแต่งกิ่งให้เขานะคะ นี่ค่ะ ส่วนกะเพราผมก็ได้ตัดไป ตอนนี้เขาก็เพิ่งแตกนะคะ ผมก็จะยังไม่ทัน ยังไม่ตัดเขานะคะ ก็จะรอสัก2-3 วันก่อน ในช่วงยุคโควิดนะคะ ทุกคนข้าวยากหมากแพง ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ ทุกอย่างก็แพงขึ้นเราต้องรู้จัก วิธีการถนอมอาหารนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าอยู่เมืองนอกก็ เราต้องรู้จักวิธีการถนอมอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่เราปลูกอะไรข้างนอกไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แมงลักที่ผมเก็บได้เยอะเลยค่ะ ส่วนกะเพราจะให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอให้เขายอดใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ อีกสัก 2-3 วันนะคะ ผมถึงจะทำ นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนโหระพาผมก็เก็บไปแล้วเมื่อวานเนี้ย ผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่าวิธีการถนอมอาหารของบุ๋มไว้กิน โหระพาแมงลักแล้วก็กะเพราไว้กินหน้าหนาวจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่แมงลักที่บุ๋มเพิ่งเก็บมานะคะ นี่ค่ะ ได้เบิ่มเลยนะคะทุกคน แค่สี่ สาม สี่ สี่ห้ากระถางเองค่ะ นี่ตัดแค่ยอดที่แก่ๆออกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะก็คือโหระพานะคะ ที่ผมได้ทำการตัดมาแล้วก็ได้เด็ดยอด แล้วก็ตากไว้ในแดดนะคะ ครึ่งวันค่ะ เพื่อที่จะให้ใบเขาสลบ คือแบบไม่มีน้ำแล้วนะคะ ก็คือผมก็จะ นี่ค่ะ ก็จะปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะสำหรับใช้ครั้งเดียว หรือถ้าใช้เยอะก็2ก้อนประมาณนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ คือว่าเมื่อปีที่แล้วนี่ผมได้ทำการลวกนะคะ แล้วทีนี้ผมว่ากลิ่นเขาไม่ค่อยแรงเหมือนวิธีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีแบบนี้ก็คือเขาจะกลิ่นแรงแล้วก็เหมือนยังสดอยู่นะคะ กลิ่นเขาแบบโอเคเหมือนเราเก็บใหม่ๆเลยนะคะทุกคน คือหมายถึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเวลาเราเอาเขาออกมาใช้แล้วเขาก็จะไม่แตกไม่ละเอียดนะคะ เขาก็จะยังเป็นใบสวยงามอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะปั้นเขาไว้อย่างนี้ ผมได้ทำกับกะเพราเมื่อคลิปที่ 2-3 คลิปกับช่วงที่ผมตัดกะเพราให้ดูนะคะ ผมได้ทำแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าโอ้ รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ รู้สึกว่าดีกว่าเรา คือก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ก็คือแต่ส่วนตัวแล้วก็คือทำแบบนี้ได้รสชาติกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วผมก็จะแพ็คใส่ถุงแบบ ถุงซิปล็อกนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาดูบุ๋มได้ทำอันนี้ก็โหระพาเหมือนกันนะคะ อันนี้บุ๋มได้ตากแห้ง2 วันค่ะทุกคน แต่ก็ ดมดูกลิ่นเขาก็ยังอยู่นะคะบุ๋มก็จะทดลองนะคะ ปีนี้ทดลองแบบลองตากแห้งดูนะคะ ตากแห้งนี่บุ๋มก็จะเอาเขาใส่ขวดโหลนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือขวดโหลที่ ก็คือจะลอง อันนี้ก็คือจะลองใช้ก่อนว่า เขาโอเคไหมนะคะ ก็คือ ไว้ครั้งหน้าทำอาหารที่ต้องใช้อันนี้ ถ้าผัดพริกอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะลองไปใส่ดูนะคะ ดูว่าเขาจะโอเคไหม ถ้าหากโอเคก็จะทำ วิธีนี้ด้วย แต่ในส่วนตัวแล้วก็คือ ในส่วนตัวแล้วชอบวิธีนี้มากกว่าค่ะทุกคน นี่ เขาจะดูสดยังสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาแพ็คใส่ถุงกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะถุง ที่ผมจะแพ็คเขา นี่ค่ะก็จะ เรียงเขา นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ไล่ลมออกนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไล่ลมออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะออกมาใช้ก็สะดวกสบายนะคะทุกคน ส่วนแมงลักนี่ผมก็จะทำชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ส่วนแมงลักนี่ผมก็จะอาจจะทำเขาชิ้นใหญ่หน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราจะเอาเขาออกมานึ่งใส่ปลาหรือทำ ก็จะเด็ดเขาประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ ก็อันไหนชิ้นใหญ่ ยอดเขายังอ่อนมากเลยนะคะทุกคนดู โอ้ นึ่งใส่ปลาแล้วก็ทำน้ำพริกแจ่วนี่สุดยอดเลยนะคะ หรือไม่ก็กินกับขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนสำหรับวิธีการถนอม โหระพากระเพราแล้วก็แมงลักนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน ช่วงข้าวยากหมากแพงช่วงโควิดอย่างนี้ต้อง เก็บปลูกผักไว้กินเองนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็ปลอดภัย 100%ด้วยนะคะ เวลาเรากิน พอเราปลูกเองเราไม่ต้องใส่สารเคมีเราไม่ต้องทำอะไรธรรมชาติล้วนๆอินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ